และในช่วงนี้ครับต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงที่ตื่นเต้นสุดๆเพราะว่า ผล ของ3คนสุดท้ายมิสแกรนด์ฉะเชิงเทราได้มาอยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วครับ เรามาลุ้นกันดีกว่าว่าใครจะได้เข้ารอบ3คนสุดท้ายในการประกวดมิสแกรนด์ฉะเชิงเทราประจำปี 2022 ครับ ลุ้นไปพร้อมๆกันทั้งในฮอลล์และผู้ที่ดูผ่านทางไลฟ์สดนะครับ ผู้สมัครผ่านเข้ารอบ3คนสุดท้ายมิสแกรนด์ฉะเชิงเทราประจำปี 2022 ท่านแรก ขอแสดงความยินดีกับ มิสแกรนด์ มิสแกรนด์คลองเขื่อนครับ และผู้เข้ารอบ3คนสุดท้าย ท่านที่2ขอแสดงความยินดี กับมิสแกรนด์ มิสแกรนด์บางปะกงครับ และ ที่ว่างที่สุดท้ายสำหรับผู้เข้ารอบ3คนสุดท้าย ขอแสดงความยินดีกับ มิสแกรนด์ มิสแกรนด์บ้านโพครับ ขอแสดงความยินดีและขอเสียงปรบมือดังๆนะครับผมให้กับสาวงามผู้เข้ารอบทั้ง3ท่าน รวมไปถึงขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ไม่ได้ไปต่อนะครับพวกคุณสุดยอดจริงๆครับ และตอนนี้นะครับสาวงามทั้ง3ท่านจะต้องตอบคำถามอีกหนึ่งรอบครับ มีการทำใจด้วยนะฮะ สำหรับคำถามในรอบนี้ครับ ทั้ง3ท่านจะต้องตอบคำถามอีกหนึ่งรอบ โดยเป็นคำถามเดียวกันทั้งหมดนะครับ ซึ่งเราจะทำการจับฉลากครับว่าใครได้หมายเลขใด และถ้าเกิดใครได้หมายเลขแรกนะครับจะเป็นผู้ได้ตอบคำถามก่อนไล่เรียงไปตามลำดับครับ เชิญครับหยิบซองได้เลยครับว่าคุณจะได้หมายเลขอะไรครับ หยิบได้เลยครับ เดี๋ยวเปิดถ้าพร้อมแล้วเปิดพร้อมกันได้เลยครับ เดี๋ยว เก็บหมายเลขได้เลยครับ เท่ากับว่า สาวงามท่านแรกจะเป็นมิสแกรนด์บ้านโพ ต่อด้วยมิสแกรนด์คลองเขื่อนและท่านสุดท้ายคือมิสแกรนด์บางปะกง ตั้งใจฟังคำถามดีๆครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะครับ และ คำถาม คือ ตั้งใจฟังครับ คุณคิดว่าการประกวดนางงาม มีประโยชน์อย่างไร ในโลกปัจจุบัน และคุณ มีส่วนร่วมในการสร้างประโยชน์นั้นอย่างไรครับ
ค่ะสำหรับฟ้านะคะ การประกวดนางงามทำให้ทุกอย่างของฟ้าดีขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทัศนคติ ศักยภาพ บุคลิกภาพ ถ้าเราได้เป็นนางงามนะคะ ทุกอย่างของเราจะดีขึ้นค่ะ และถ้าถามว่าฟ้ามีจะทำประโยชน์อย่างไรใช่ไหมคะ อันดับแรกฟ้าก็ต้องได้มงกุฎก่อนค่ะ ถ้าฟ้าได้มงกุฎนะคะ ฟ้าจะเป็นกระบอกเสียงในทุกๆเรื่อง เข้าร่วมกิจกรรมทุกๆอย่างที่ทางกองจัดขึ้น รวมถึงทางจังหวัดจัดขึ้น และฟ้าก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดถ้าฟ้าได้รับตำแหน่งมิสแกรนด์ฉะเชิงเทราปี 2022 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คำถามอีกครั้งนะครับ คุณคิดว่าการประกวดนางงามมีประโยชน์อย่างไรในโลกปัจจุบัน และคุณมีส่วนร่วมในการสร้างประโยชน์นั้นอย่างไรครับ เชิญครับ
ค่ะ สำหรับการประกวดนางงามในปัจจุบันนี้นะคะ ไม่ใช่เพียงแต่เป็นเวทีที่ประกวดถึงความงามเท่านั้น แต่ยังเป็นขอโทษค่ะ แต่ยังเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชน และส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ ในสังคม พูดได้ว่านางงามเป็นกระบอกเสียงและนักขับเคลื่อนสังคมก็ได้ค่ะ และอย่างองค์กรมิสแกรนด์ของเรานะคะ ก็ได้ทำประโยชน์มากมายให้กับสังคม ไม่ว่าจะ เกิดวิกฤตการณ์ต่างๆ เกิดขึ้น และถ้าโมได้รับผิดชอบหน้าที่ณตรงนี้ โมจะทำให้ดีที่สุด โมจะเป็นกระบอกเสียง และส่งเสริมสิ่งที่ควรเกิดขึ้นในประเทศนี้อย่างถูกต้องค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่คือคำตอบของมิสแกรนด์คลองเขื่อนครับ สาวงามท่านสุดท้ายมิสแกรนด์บางปะกง คำถามคุณคิดว่าการประกวดนางงามมีประโยชน์อย่างไรในโลกปัจจุบัน และคุณมีส่วนร่วมในการสร้างประโยชน์นั้นอย่างไรเชิญครับ
I believe that beauty pageant is a platform that we can be that voice, be that power for our next generation. And me, myself, I would like to inspire everybody that they can follow their dreams. If I can do it, you can do it.
เอาละครับได้ฟังสุดยอดคำตอบจากสาวงามทั้งสามท่านกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียกว่าผมหนักใจแทนคณะกรรมการจริงๆเลยนะครับผมและตอนนี้คณะกรรมการก็ได้ลงคะแนนแล้วนะครับ แต่ก่อนที่เราครับจะไปทราบผลผู้ชนะในค่ำคืนนี้ เรายังมีอีกหนึ่งสาวงามครับ ที่ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์แบบในการประกวดบนเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์นั่นคือผู้ครองตำแหน่งมิสแกรนด์ฉะเชิงเทราในปี 2020 ขอเชิญพบกับ ดีม พันธิราทิพยนนท์มิสแกรนด์ฉะเชิงเทราประจำปี 2020 ครับ
ในช่วงสถานการณ์โควิดดรีมเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ได้มีโอกาสเข้ามาสู่วงการนางงามจากการชักชวนของผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง เป็นเวลาเดียวกันกับสิ่งที่ดรีมคิดอยู่ในใจมาตลอดว่าทำไมไม่มีใครมาชวนเราไปประกวด ในตอนนั้นโควิดรุนแรงถึงขั้นต้องเลื่อนประกวดไปหลายครั้งดรีมตัดสินใจออกจากงานเพื่อทำหน้าที่การประกวดให้เต็มที่ และในที่สุดดรีมก็ได้ครอบครองมงกุฎนั้นมา เส้นทางการประกวด Miss Grand Thailand นั้นไม่ง่ายเลย แต่ดรีมคิดเสมอว่าเราได้รับเลือกแล้ว เราต้องมีอะไรดี และดรีมทำทุกวินาทีในการประกวดอย่างเต็มที่ด้วยความสนุกสนานดรีมอยากขอบคุณพี่เลี้ยงที่ดูแลดรีมมาตลอด พี่พลพี่ต้อม ขอบคุณครอบครัวที่ให้การสนับสนุนดรีมอย่างเต็มที่และเดินทางมาเชียร์ดรีมทุกรอบ ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านที่สนับสนุนมิสแกรนด์ฉะเชิงเทราทุกอย่าง และขอขอบคุณกองประกวดมิสแกรนด์ฉะเชิงเทราคุณแม่โอชิน ที่ดูแลและให้โอกาสดรีมเป็นหนึ่งในครอบครัวของมิสแกรนด์ฉะเชิงเทราดรีมพร้อมแล้วค่ะ ที่จะส่งมอบตำแหน่งให้ตัวแทนคนต่อไป และดรีมเชื่อนะคะว่าในสักครั้งหนึ่งมิสแกรนด์ฉะเชิงเทราจะได้มีโอกาสเป็นหนึ่งในห้าของมิสแกรนด์ไทยแลนด์สุดท้ายนี้ ขอบคุณพี่สปอตและแฟนนางงามที่เชียร์ดรีมและทำให้คนรู้จักดรีมตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ดรีมจะไม่ลืมทุกช่วงของการประกวด และจดจำไว้ตลอดไป ดิฉัน พันธิราทิพยนนท์มิสแกรนด์ฉะเชิงเทราขอบคุณค่ะ
อะไรครับผมและต้องขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องดีมด้วยนะครับผม และตอนนี้ครับสาวงามทั้ง3ท่าน นะครับผม ขึ้นมาโชว์ความงดงามนะครับบนเวทีแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งรวมถึงตอนนี้ผลรางวัลก็อยู่ที่ผมเรียบร้อยแล้วครับ เอาละครับเราจะมาเริ่มกันที่ตำแหน่งรองชนะเลิศท่านแรกกันเลยนะครับผม และรางวัลรองชนะเลิศมิสแกรนด์ฉะเชิงเทราปี 2022 ท่านแรกได้แก่ มิสแกรนด์บ้านโพ กรวีสัมปติกรครับ และตอนนี้ผมว่าคุณผู้ชมทั้งในฮอลล์รวมไปถึงที่กำลังชมผ่านไลฟ์สดอยู่นะครับผม เข้าสู่ช่วงวินาทีที่ตื่นเต้นที่สุดของเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้ ผมขออนุญาตประกาศผลมิสแกรนด์ฉะเชิงเทราปี 2022 และรายชื่อที่ไม่ได้ถูกประกาศคือผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งอีกท่านนะครับผม และ มิสแกรนด์ฉะเชิงเทราประจำปี 2022 ได้แก่ มิสแกรนด์ฉะเชิงเทราประจำปี 2022 ได้แก่ มิสแกรนด์คลองเขื่อนรัชญา มิ่งบุญครับ และขอเสียงปรบมือให้กับรองชนะเลิศนะครับ ผมทั้งสองท่านด้วยนะครับ และขอแสดงความยินดีให้กับมิสแกรนด์ฉะเชิงเทราปี 2022 นะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้เธอด้วยครับ วันนี้สาวงามทุกท่านนะครับ เรียกได้ว่า ทำเต็มที่แล้วจริงๆทุกท่านครับ ท่านครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับสาวงามทั้ง10ท่านในวันนี้ด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับผมให้กับมิสแกรนด์ฉะเชิงเทราประจำปี 2022 ครับ เราจะมีการมอบสายสะพายนะครับผมให้รองมิสแกรนด์ฉะเชิงเทราทั้งสองท่านครับ รองเชิญครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับสำหรับ รางวัลรองชนะเลิศมิสแกรนด์ฉะเชิงเทราประจำปี 2022 ทั้งสองท่านด้วยนะครับ ทุกท่านทำได้เต็มที่และเต็มความสามารถแล้วครับผมสำหรับวันนี้ และอีกครั้งครับขอเสียงปรบมือดังๆนะครับผมให้กับผู้เข้าประกวดทุกท่านรวมไปถึงมิสแกรนด์ฉะเชิงเทราประจำปี 2022 ครับ และณโอกาสนี้นะครับต้องขอ ขอบคุณกองประกวดมิสแกรนด์ฉะเชิงเทราที่จัดการประกวดดีๆในครั้งนี้ขึ้นนะครับและต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนการประกวดทุกท่านนะครับที่เห็นความสำคัญของเวทีมิสแกรนด์ฉะเชิงเทราประจำปี 2022 และติดต่อสนับสนุนกันอย่างท่วมท้นดมสุข เซรั่มออทิล่า แป้งชาริง Move on Style แอปพลิเคชัน Star Phone ผลิตภัณฑ์มิสครีม ลินดาคอฟฟี่โคโค่ The Mask Mata Shop เพจเลขเปลี่ยนดวงและปาฏิหาริย์มนตรา ซีเบตไทยแลนด์โรงแรมซันทราเวลเนสรีสอร์ทแอนด์โฮเทล ร้านบอใบไม้โดยเชฟบีมท็อปเชฟขนมหวาน แป้งพิตตี้เกิร์ล DNA Studio ฉะเชิงเทราร้านอาหารชวนมาชวนมาซับชวนมาสุขนภาโคลส วอนาบีควีนหมู่บ้านช้างพัทยา ไอสไตล์โปรเฟชชั่นแนลโครงการบ้านดีพร้อมแปลงยาวฉะเชิงเทรานนทวัฒน์ ขนมหวานเดซาโต วินเวย์บอดี้โซลูชั่น ร้านอาหารรียูเนียน King Kong Coffee Roaster ร้านอาหารมีน้ำมีปลา CK Telecom บริษัทวริศลาวิลเลจคอนสตรักชั่นจำกัด ร้านดอกไม้สุทาวัน และคุณปีใหม่สรุดาสนับสนุนมงกุฎมิสแกรนด์ฉะเชิงเทราปี 2022 ครับผม ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับสปอนเซอร์ทุกท่านด้วยครับ และที่ขาดไม่ได้จริงๆนะครับนั่นคือผู้ชมและแฟนนางงามทุกท่าน สุดท้ายต้องขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ และขอให้ทุกท่านร่วมติดตามและเป็นกำลังใจให้กับมิสแกรนด์ฉะเชิงเทราประจำปี 2022 ในการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 เร็วๆนี้ นอกจากนี้ทุกพื้นที่มีแต่แกรนด์ครับ แล้ววันนี้นะครับกับผมเปเป้ฐานรวีเหมือนสนใจคงหมดหน้าที่ลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน และขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ